สวัสดีครับ ผมแอร์จิตครับจากทางทีมงาน Thaiware วันนี้เราจะพาท่านมาพบกับสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณมากกว่าที่คุณคิด ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรนั้น ตามมาตามมา สำหรับการใช้ตู้ charger ตัวนี้นะครับ มันไม่ยากใช้ง่ายๆ เพียงขั้นตอนแรกเนี่ยคุณจำเป็นต้องเลือกภาษาก่อน ซึ่งภาษาในที่นี้มีให้เลือก 2 ภาษาคือภาษาไทยและภาษาอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ ซึ่งผมขอเลือกเป็นภาษาไทยก็กด 2 เข้าไป พอกด 2 เข้าไปเสร็จแล้ว ตู้ก็จะให้คุณเลือกคุณจะเลือกช่องชาร์จช่องไหน ซึ่งในตอนนี้มันจะมีช่อง 2 3 4 และ 5 ให้คุณเลือกมีอยู่ 4 ช่องอ่ะอย่างผมชอบเลข 5 ผมขอกดเลข 5 แล้วกันนะครับ แล้วก็ confirm ปึ๊บ เมื่อกดเสร็จแล้วตู้ข้างล่างก็จะเด้งมาเป็นสีเขียวนั่นมันสามารถใช้งานได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันใช้งานไม่ได้ มันจะขึ้นเป็นสีแดง ในตู้ชาร์จเนี่ยจะมีสายชาร์จรองรับของทุกระบบเลยนะครับ อย่างของผมเป็น Android ผมก็ขออนุญาตใช้ตรงนี้ละกัน สักครู่นะครับปึ๊บเมื่อชาร์จได้แล้วมันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ นี่คือชาร์จสำเร็จนะครับ เมื่อใส่ไปละแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย เมื่อใส่ไปแล้วเราก็ปิดฝาปึ๊บก็จะมีให้เลือกเวลาการชาร์จเป็น 30 นาที หมดเลย ซึ่งตัวนี้น่าจะเป็น ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัว demo เพื่อให้ทดลองใช้ก่อนว่าคนนิยมใช้มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นมันจะสามารถใช้ได้ 30 นาที เท่านั้น กดตัวไหนก็ได้ แล้วก็ใส่ password ถึงขั้นตอนการใส่ password ผมขออนุญาตใส่ password ตามวันเกิดง่ายๆแล้วกันนะครับ เมื่อใส่ password เสร็จมันก็จะขึ้นเริ่มชาร์จอย่างเมื่อกี้ แล้วตู้ 5 ที่เราใช้ไปมันก็จะขึ้น 30 นาทีนะฮะ เท่านี้ก็เป็นอันจบแล้ว เราก็จะสามารถชาร์จได้อย่างปลอดภัย มันไม่สามารถเอาออกได้นะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวจะลองเขย่าให้ดูนะฮะ ครับยังไงมันก็จะไม่มีวันออก แล้ววิธีการกดออกเพื่อที่จะเอามือถือสมาร์ทโฟนเครื่องแรกของคุณ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงแค่ว่าทำเหมือนขั้นตอนแรกคือเลือกภาษาก่อน ผมเลือกภาษาไทย เสร็จแล้วก็เลือกช่องที่มือถือเราอยู่ในนั้น ซึ่งของผมเป็นช่องที่ 5 ก็กดเลข 5 แล้วก็กด confirm ได้เลย ทีนี้เขาก็จะให้ใส่รหัส นั่นคือรหัสที่เราเพิ่งตั้งไปเมื่อกี้ 4 ตัว ของผมเป็น 2535 เมื่อเสร็จแล้วถ้าเกิดเวลาคงเหลือเนี่ย มันก็จะบอกว่าเวลาในการชาร์จคงเหลือของเรามันเหลืออยู่กี่นาที ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณต้องการเอาออก คุณก็สามารถกด confirm แต่ถ้าเกิดคุณยังอยากจะชาร์จต่อ คุณก็สามารถกด cancel ได้เลยครับผม อย่างตอนนี้ผมก็กด confirm นะครับ ผมจะเอาออกแล้ว ทั้งตู้มันก็จะเด้งขึ้นมาพร้อมกับปุ่มพร้อมกับไฟสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดไว้ที่เดิม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทางทีมงาน Thaiware คงต้องขอจบการพรีวิวตู้ charger mobile เพียงเท่านี้ และส่วนถ้าใครต้องการที่จะชมรีวิวเพิ่มเติม ให้กด Subscribe ข้างล่างได้เลยครับ